รายการนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ไม่เหมาะสำหรับเด็ก
พอเข้ามานะครับจะมี3ห้องให้เลือกนะครับก็จะต่างกันตรงที่เรทการเดิมพันนะครับห้องแรกเนี่ยขั้นต่ำ1ถึง9ห้อง2เนี่ย10ถึง90นะครับห้องสุดท้าย100จนถึง 1,000 นะครับอัตราการแลกเปลี่ยนในเกมนี้นะครับผมก็1บาทเนี่ยจะได้2เหรียญนะครับหรือว่า2เหรียญ1บาทนั่นเองวันนี้ผมมีทุนอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับก็จะได้ไป 2,000 เหรียญนะครับวันนี้เราก็ไปเล่นห้องแรกก็พอนะครับผมก็ไปปรับเหรียญกระสุนก่อนดีกว่านะครับยิงนัดละ2เหรียญก็พอนะครับหรือว่านัดละ1บาทเท่านั้นนะครับก็เกมนี้เหมือนเกมยิงปลาทุกอย่าง <laughs> แต่ว่าเปลี่ยนจากปลานะครับเป็นสัตว์บกนะครับเป็น หมูหมากาไก่นะครับผมเป็นกระต่ายเป็นอะไรก็ว่านไปนะครับผมวิธีเล่นเหมือนกันเลยนะครับยิงตัวไหนก็ได้ที่เราชอบยิงนะครับอยากจะยิงยิงไปเลยนะครับ ก็ตัวไหนที่ได้เยอะนะครับก็ดูจากขนาดนะครับตัวใหญ่ได้เยอะตัวเล็กก็ได้น้อยหน่อยนะครับแล้วก็มีฟักทองนะครับฟักทองก็เหมือนระเบิดนะครับถ้ายิงฟักทองแตกเนี่ย สัตว์ในหน้าจอเนี่ยจะแตกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีมังกรเป็นบอสของด่านนะครับผม ก็จะคล้ายๆกับเกมฟูฟิตนะครับแต่เปลี่ยนรูปสัตว์เท่านั้นเองนะครับมาดูว่าเกมยิงสัตว์กับยิงปลาเนี่ยอันไหนมันแตกง่ายแตกยากกว่ากันนะครับผม แบบมีมงมีหมี ก็ไม่มี feature อะไรซับซ้อนนะครับมีแค่ปืนอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าตัวไหนได้เยอะได้น้อยดูจากขนาดได้เลยนะครับ มายิงไปฟักทองโอเค ยิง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 ลิงอันนี้อะไรเนี่ยกล่องสมบัติ ดูจากขนาดแล้วเนี่ยมังกรก็เป็นบอสนะครับลองมาก็น่าจะเป็นวัวแล้วก็ช้างนะครับที่ได้เยอะๆนะครับแล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยทั่วไปนะฮะ วัวยิงวัวยิงวัวโอ้โหวัว วัวไม่แตกเลยโอ้โหไปยิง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  นะนี่แตกแล้วกระต่าย12เหรียญ ฟักทอง ก็อยากรู้ว่าเป็นเงินบาทเราได้เท่าไหร่เนี่ยก็ให้หาร2นะครับคิดง่ายๆเลยนะครับผม ห้องนี้ก็สูงสุด นัดละ9เหรียญนะครับก็คือประมาณ 4.5 บาท <laughs> อันนี้ก็บาทเดียวก็พอนะฮะบาทเดียวก็เสียวได้ <laughs> โอเค ทุน1,000ก็ได้1,000นัดนะครับก็พอเพียงพออยู่นะฮะสำหรับเล่นเกมนี้นะครับทุน100 200ก็เล่นได้เลยนะถ้าเราเล่นนัดละ1เหรียญนะครับ 400-500 นัดก็ได้เล่นแล้วนะครับผม ไปยิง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 แกะมีกงมีแกะ โอ้โหตอนนี้เหลือแค่ 1,500 เหรียญแล้วครับโดนไป400กว่าเหรียญแล้วนะครับ อ่ะใจเย็นนะผม ยิงไปก่อนปกติเราจะได้ก่อนนะวันนี้เราเสียก่อนวะ นะฮะใจเย็นนะครับค่อยๆยิง แกะแตกแล้วโอเค ฟักทอง หมีเอาหมูนะยิงไปครับ โอ้โหเหลือ 1,400แล้วครับโดนไป500เหรียญแล้วนะโดนไป250แล้ว ยิงบาทหนึ่งโดนไป250แล้วโอ้โหแป๊บเดียวเองอ่ะโอ้โหวันนี้โดนซะมั่งเรา ยิงไปก่อน ยิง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 โอ้โหเหลือ 1,400แล้ว หัวแตกไหมแตกไหมอ่ะเพิ่มเหรียญเลยนะครับเป็นนัดละ4เหรียญนะครับ เราก็ยิงฟักทองเลยนะครับ อ่ะถ้าใครเสียก่อนนะครับผมแนะนำนะถ้าเกมนี้นะ ตัวที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้นะครับถ้าเสียโดนก่อนขนาดนี้นะครับ คือ ฟักทองกับมังกรนะ แต่ว่ามังกรอาจจะยากไปสักนิดนึงผมว่าฟักทองคือทางเลือกอ่ะฟักทองมาผมจะยิงมันก่อนเลยนะฮะกดคลิก2ครั้งเพื่อเป็นการล็อกเป้านะครับหรือว่าถ้าใครเล่นในคอมเนี่ย กดบนโอ้ยแตกอุ้ยมาแล้วครับ 3,000 เหรียญอุ้ย 3,000 เหรียญก็ 1,500 ครับผมยิง2บาทได้ 1,500 นี่เลยครับฟักทองตัวพลิกเกมมา ถ้าใครเล่นในคอมนะครับกดบนเนี่ยมันจะยิงเป้าที่ได้เงินสูงสุดกดล่างจะยิงเป้าที่ได้เงินน้อยสุดนะครับสำหรับฟีเจอร์ในคอมนะส่วนใครเล่นในโทรศัพท์ก็ double click 2ทีนะครับถ้าจะล็อกเป้าคอมก็คลิกเมาส์2ที โอเคสวยโอ้โหเมื่อกี้โดนไปเกือบครึ่งนะได้ฟักทองมาตอนนี้มีกำไรเลยครับผมมี 4,000 เหรียญแล้วนะกำไรก็ 2,000 เหรียญกำไร 1,000 แล้วนะครับผม ก็ยิงไปก่อนนะครับ จัดฟักทองนี่ขออีกสักลูกหนึ่ง แน่นอนครับมันแตกยากหน่อยแหละแต่ว่าถ้ามันแตกก็อย่างที่เห็นนะครับคุ้มนะครับ แตกได้แบบ 3,000 เหรียญอะไรอย่างนี้ ก็มันขึ้นอยู่กับปลาในหน้าจอด้วยนะว่ามันมีเยอะมีน้อยขนาดไหนนะครับเมื่อกี้อาจจะมีเยอะนะครับได้ตั้ง 3,000 ถ้ามีตัวใหญ่ๆเยอะนี่ก็ได้เยอะเลยนะครับผม ลดอีกแล้ว 3,800 ไม่เป็นไรครับยิงไปก่อน ลองดูครับว่ายิงฟักทองจะคุ้มไหม ลูกที่2ไม่แตก <laughs> ใจเย็นนะครับถ้าผมว่าถ้ามีทุนแล้วตามยิงยาวๆนะผมว่าถ้ามันแตกมายังไงก็คุ้มนะครับแล้วก็เพิ่มเหรียญเพิ่มเป็นนัดละ4เหรียญนะครับหรือว่านัดละ2บาท auto ไปเลย โอ้โหไม่แตกครับ3ลูกผ่านไป มาครับลูกที่4กดล็อกเป้าเหมือนเดิม มาฟักทองฟักทอง ฟักทองอุ้ย1,000 เหรียญก็500ครับผมผมว่าคุ้มนะ4ลูกแตกลูกหนึ่งยังคุ้มอ่ะ ก็สวยงามครับสำหรับฟักทองเกมนี้ลองยิงดูนะครับผมว่าถ้าใครมีทุนเยอะๆนะตามยิงมันเนี่ยผมว่าคุ้มนะถ้าสมมติว่าผ่านไป3ลูก4ลูกไม่แตกลูกที่5แล้วก็เพิ่ม rate เพราะว่าถ้าแตกก็ได้เยอะกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็กำไรประมาณ1,000 กว่าบาทเลยครับผมก็ยิงนัดละบาท2บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าใครสนใจเล่นนะครับ add ไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับวันนี้ก็ไปนะครับผมบ๊ายบาย